สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้ง วันนี้จะให้ท่านได้ชมหลวงปู่ไข่ รุ่นแรก สองสี่เจ็ดสาม วัดเชิงเลน เนื้อทองคำ ดูนะครับ นี่คือปู่ไข่นะครับ ความจริงปู่ไข่ไม่มีอะไรให้ดูอะ เนี่ยครับ สองข้างมีรอยจาน ดูว่าชัดนะครับ หน้าหลวงปู่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็ดูเอาเองครับ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ รอยจานเป็นแบบนี้นะครับ รอยจานปู่ไข่ ชัดเจนมากเลยครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ ขอบข้าง ขอบข้างเป็นแบบนี้ครับ เป็นข้างเลื่อยนะครับ เห็นมีรอยเลื่อยชัดเจน เขาบอกเป็นจักรพรรดิแห่งเหรียญ หายากมาก เขาบอก นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ปู่ไข่ทองคำ เนี่ยครับ รอยจาน รอยจานชัดเจน เป็นห่วงเชื่อมนะครับ เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะ เนี่ยเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้ ดูชัดครับ เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้ นี่ครับ รอยจานชัดเจนมาก รอยจานปู่ไข่เป็นแบบนี้นะครับ ดูหน้าหลวงปู่ ดูฐานนั่ง ผมไม่มีเหรียญเก๊ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมันเลยเทียบกันไม่ได้ จริงๆแล้วผมทำคลิปจะต้องมีหลายเหรียญนะ แต่อันนี้มีเหรียญเดียวครับ ไม่มีเนื้อทองแดงไม่มีเนื้ออื่นๆมาเปรียบเทียบให้ดู มีเหรียญเดียวครับเนี่ย ครับ วาววับทองคำ ทำคลิปพบกันยังค้างอยู่เลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับงานเยอะ ก็รอดูคลิปต่อไปนะครับเพราะกันยังไม่จบนะเพราะกันอีกยาว ยังไม่ได้บอกเลยว่าขอบกระบอกปั๊มที่ไหน ปั๊มกี่เหรียญ นี่นะครับทองคำ พูดถึงพ่อกันให้ดูพ่อกันเหรียญนี้ก่อน พ่อกันเหรียญนี้ อาจจะไม่ใช่แบบที่เซียนสร้างที่เซียนเล่นกันนะครับ ดูนะครับ หูห่วง ต้องเป็นแอ่งกระทะแบบนี้ครับ ดูชัดนะครับนี่ครับเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะ นี่ หางสอสลาจะต้องขึ้นไปรับกับขอบ เห็นไหมครับ ส่วนฝั่งนี้หางของเลขหก ก็ต้องขึ้นไปรับกับขอบเหรียญ ไปชนกับรอยเจาะพอดี เห็นไหมครับ ส่วนเลขเก้านะครับ หางของเลขเก้า ต้องหักลงมาขอบเหรียญแบบนี้ เห็นไหมครับ และหางของเลขสี่ ก็จะข้ามเลขหกมาชนกับเลขเก้าอีกทีหนึ่ง เห็นนะครับเห็นนะครับ นี่ ทีนี้มาดูหน้าหลวงพ่อ มือสั่น นี่ครับหน้าหลวงพ่อ ผมเมตตาหลวงพ่อนะครับเมตตาชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ หลวงพ่อมีเมตตาชัดเจนมาก เห็นไหมครับมือผมสั่นๆหน่อยนะ นี่ และในพื้นเหรียญจะต้องมีเส้นเสี้ยนนะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นเสี้ยน เนี่ยครับเห็นไหมครับเห็นเส้นเสี้ยนไหม ในจุดไข่ปลาเจ็ดเม็ดนี้ก็มีเส้นเสี้ยนเช่นกัน กล้อง เห็นไหมครับ จะต้องมีเส้นเสี้ยนนะครับ ขนแมว นี่ครับ เห็นไหมครับมีทุกจุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คำว่าวัดพญาติ ในพื้นเหรียญต้องมีเส้นขนแมว เนี่ยลายกระหนกเห็นไหมครับลายกระหนกเส้นขนแมวต้องมีนะครับ และในยันตัวพุทธตัวนี้ข้างหัวของพ่อ จะต้องมี แหลมๆเหมือนเข็มแทงขึ้นไปข้างบนแบบนี้ครับเห็นไหมครับ มีแหลมๆแทงข้างบนแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ พื้นเหรียญต้องมีเส้นเสี้ยนตลอด ต้องมีเต็มพื้นเหรียญ นี่เห็นไหมครับชัดเจนเลย หลวงพ่อต้องมีเมตตา แบบนี้ครับ ส่วนขอบ เป็นแบบนี้ ขอบเป็นแบบนี้นะ นี่ครับขอบเป็นแบบนี้ นะครับ หูด้านหลังนี่ครับด้านหลัง เหรียญต้องเก่านะครับ อายุเหรียญต้องได้ หูเจาะ เป็นโดนัทแต่ต้องวนเป็นก้นหอยแบบนี้นะครับ นะครับ ต้องวนเป็นก้นหอยแบบนี้ ขอเบ็ดครับ เนี่ยครับ และในสระอิ เห็นหางสระอิไหมครับต้องมีต้องเป็นเส้นเดียวนะครับ ต้องเป็นเส้นเดียวแบบนี้ เส้นเดียวนะครับเป็นเส้นเดียวนะครับออกจากสระอิมาเป็นเส้นเดียวเลยนะ ไม่มีสองเส้นสามเส้นแล้วมาต่อกันไม่มีนะครับต้องเป็นเส้นเดียวแบบนี้ และหางโบใบไม้ ต้องเฉียงเฉียงนิดนึง แล้วก็ไปชนขอบยันทะลุ เห็นไหมครับ เห็นนะเห็นนะ เนี่ยครับ ตัวเหรียญมีรอยปิ้นรอบเหรียญ ที่เขาเรียกขอบปิ้น เป็นแบบนี้ครับ ขอบกัน เนี่ยครับ นี่ ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมหาเหรียญบาทก่อน เทียบเหรียญบาทให้ดู ไปไหนหมดเหรียญ อ่าได้เหรียญแล้ว ผมจะเทียบเหรียญบาทให้ดูนะครับ นี่นะ คมชัดนะครับพุทธต้องเต็ม เดี๋ยวผมจะเทียบกับเหรียญบาทให้ดู นี่เหรียญบาท เห็นไหมครับ บาง บางกว่าเหรียญบาท เห็นไหมครับบางกว่าเหรียญบาทชัดเจน นะครับ ต้องบางกว่าเหรียญบาท บล็อกนี้หาดูยากนะครับบล็อกนี้หาดูยากมาก ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับบล็อกนี้นะ หรือใครมีลงให้ดูหน่อยนะครับ บล็อกนี้ยังไม่เคยเห็นที่ไหน เป็นแบบนี้ครับ ข้างเลื่อย หูห่วงเป็นกระทะ แบบนี้ หลวงพ่อมีเมตตาชัดเจน แบบนี้ นี่นะครับเส้นเสียนเต็มเหรียญเลยนะ สวยครับ ไม่เคยเห็น พวกนี้ไม่เคยเห็นน้อยมาก แต่นี่ทองคำครับจักรพรรดิแห่งเหรียญ ไม่มีอะไรจะบอก ให้ดูอย่างเดียว นี่ครับ อยากให้ดูชัดๆทองคำก็คือทองคำนะครับไม่ได้จกตานะ นี่ครับ ขอบเหรียญ ขอบเหรียญเป็นแบบนี้ครับ เหมือนมีรอยเลื่อยนะ ขอบเหรียญ ห่วงเชื่อม ยัน นี่รอยจาน นี่ครับ ปูไข่ทองคำครับ เก๋เป็นยังไงแท้เป็นยังไงไม่รู้นะครับ ดูเอาเอง ส่วนองค์นี้ หลวงพ่อลุ่ง ดูนะครับ พ่อลุ่งวัดท่ากระบือ ดูนะครับ เป็นแบบนี้ไหมพ่อลุ่ง ของพวกท่านเป็นแบบนี้ไหม เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูตำหนิมีไหม เป็นแบบนี้นะครับพ่อลุง วัดท่ากระบือสองสี่แปดสี่ นี่ครับ ไม่มีความรู้ด้านนี้ แต่รู้สึกว่าห่วงจะบางๆนะครับ ตัวเหรียญหนาแต่ห่วงบางๆ นะครับเป็นงานลงยาร้อนครับ ลงยาแบบโบราณ เป็นทองคำนะครับเป็นทองคำ นี่ครับ เหมือนจะมีเส้นแตกหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดเจน มันจะมีเส้นแตกตรงนี้หรือเปล่า ชัดเจนนะครับ ดูเม็ดตาหลวงพ่อดิ เป็นงานลงยามเลยดูยาก ห่วง ดูเอาครับผมบอกอะไรไม่ถูก ดูเอาเอง พอลูก เจ้าสัว ดูเอานะครับดูเจ้าสัวนะครับ เจ้าสัวสวยมากนะครับ นี่ ดูขอบ ดูขอบนะครับ ห่วงเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าสัว นี่ครับ งานสวยนะครับเป็นงานสวย ดูครับ โอ้ยขายอะไรอีก นะครับ ดูครับ ดูนะครับ ตำหนิก็ดูเองครับตำหนิไม่รู้จะบอกยังไง ปูบุญนะครับนี่เจ้าหัวปูบุญ โอ้ย ขายของอีกแล้ว โอเคครับ ดูแค่นี้ก่อนครับยังไงก็พิจารณา สวัสดีครับ